สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มี อืมสิ่งของมารีวิวอีกแล้วนะคะ ก็ อืม จะบอกว่า ไม่สามารถรีวิวเป็นแบบรูปภาพได้นะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะถ่ายตรงหรือไม่ตรง แล้วก็ไม่มีขาตั้งกล้องด้วยก็เลยขอรีวิวเป็นแบบเสียงก็แล้วกัน แล้วก็บรรยายให้ฟัง เอานะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ Type C นะคะ มันก็จะบรรจุอยู่ในกล่องเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยมๆ กล่องสี่เหลี่ยมๆยาวๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ยาวไม่มากนะคะ อืม ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าขออภัยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบ เป็น อืม อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ขอโทษเมื่อกี้วัดความกว้างกับความยาวมันผิด โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะ ข้างในมันก็จะมี นี่ค่ะ เป็น สายชาร์จโทรศัพท์ Type C นะคะ สายมันก็จะเส้นยาว เส้นยาวเนาะ โอ้โห ยาวมากจริงๆแหละ พระเจ้า โอ้ มันมาจาก มันมาจากกล่องสุ่มนะคะทุกคน โอเค แล้วก็จะพับมันเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสายชาร์จซัมซุงที่เราซื้อมามันยังไม่พังนะคะ โอเค ก็จะพับเก็บไว้เหมือนเดิม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สายชาร์จ Type C ก็วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จุดปุ่ม